อย่าเสียสุนัข ตอนแก่ คือสืบเนื่องมาจากนะครับการที่ ประธานสภาท่านบอกท่านจะไม่บรรจุนะครับนะวาระอภิปรายไม่ไว้วางใจญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านถ้าเกิดไม่ถอนชื่อ คุณทักษิณออกจากญัตตินะครับนะ ประเด็นนี้นะครับผมถึงบอกว่า ท่านวันนอร์เสี่ยงกับการที่จะท่านจะเสียสุนัขนะครับนะ ตอน อายุมากนะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะเหตุผลที่ท่านอ้างนั่นก็คือท่านอ้างว่านะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีญัตตินะครับของคุณทักษิณเนี่ยท่านอาจจะโดนฟ้องถูกไหมครับปกติแค่พูดถึงนะฮะเขาก็จะฟ้องกันอยู่แล้วแต่นี่เขียนในญัตติเลยถ้าเขียนเป็นแบบนี้ท่านก็กลัวว่าท่านจะโดนฟ้องด้วยมีความผิดไปด้วยนะครับประเด็นนี้ผมถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมท่านกลัวล่ะนะคุณกลัวคุณทักษิณฟ้องผมว่าเชื่อว่าคุณทักษิณก็ไม่ฟ้องท่านหรอกนะครับนะประเด็นที่สองก็คือที่คุณเรืองไกรเอ่ยหรือทางพรรคเนี่ยนะครับนะ ฝากพรรคพลังประชารัฐโดยคุณเรืองไกรเนี่ยที่เขาจะไปยื่นปปช.ล่ะทำไมท่านไม่กลัวล่ะนะครับนะประเด็นคือแล้วเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าท่านทำเกินรัฐธรรมนูญ ท่านเองไม่มีอำนาจในการที่จะไปวินิจฉัยนะครับว่า ชื่อญัตตินะครับควรจะเป็นอย่างไรนะครับนั่นเป็นการแก้ไขเพราะในรัฐธรรมนูญท่านแค่ตรวจสอบว่ามันมีผิดมีถูกหรืออย่างไรเท่านั้นเองนะครับนะท่านไม่มีสิทธิ์ที่ไปแก้ในเนื้อความข้างในมันนะเพราะฉะนั้นการที่ท่านไปชิงให้กงให้แก้เนี่ยก็เท่ากับว่าท่านมีความ เอ็นเอียงนะครับนะท่านไม่ได้เป็นกลางนะครับนะท่านก็มีความเสี่ยงที่จะผิดรัฐธรรมนูญแล้วผิดจริยธรรมแล้วนะครับนะอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านบอกว่าได้มีการแจ้งให้ผู้นำฝ่ายค้านไปก่อน7วันถูกไหมครับนะคือตั้งแต่วันที่6เป็นการที่รับทราบไปแล้วนะครับนะท่านครับนะหนังสือราชการเนี่ยครับนะเขาใช้ตัวหนังสือนะครับราชการเขาใช้หนังสือเป็นหลักฝ่ายค้านเขายื่นตั้งแต่27กุมภานะครับนะท่าน รัฐสภาก็ตอบเข้าไปวันที่7มีนานั่นก็คือเกิน7วันมันคือ8วันแต่ท่านบอกว่าได้เรียกมาแจ้งให้รับทราบตั้งแต่วันที่6มีนานะครับนะ ผมถามว่าถ้าเขาคุณบอกว่าท่านบอกว่าใช้ว่าแจ้งให้รับทราบนะครับโดยที่ยังไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเป็นลมๆเนี่ยนะครับนะฝ่ายค้านเขาบอกว่าเขาได้แจ้ง ญัตติเนี่ยครับก่อนวันที่27มีนา27กุมภาแล้วยังไงมันก็เกิน7วันนะครับนะเพราะอย่างนั้นนะครับท่านดิ้นไม่ได้หรอกครับนะท่านบรรจุแล้วก็ดำเนินการตามกรอบตามรัฐธรรมนูญตามข้อกฎหมายตามหน้าที่ที่ควรจะทำของท่านดีกว่านะครับนะอย่าไปคิดอย่าไปแถอย่าไปเอียงอย่าไปช่วยเหลือใครนะครับนะเรื่องอย่างนี้นะครับถ้าเกิดยิ่งไปช่วยเหลือใครออกนอกหน้าแบบนี้นะครับนะท่านเองนะครับจะเสียสุนัขนะครับนะเสียสุนัขตอนที่ มันควรจะจบสวยนะครับนะกับตำแหน่งนะครับนะแต่ท่านทำแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะครับนะท่านอาจจะโดนเรื่องจริยธรรมเรื่องความไม่เป็นกลางด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหาเรื่องเขาเด็กๆเขาเลยนะครับนะเขายื่นมา ก็ยื่นยติเข้าไปนะครับนะปล่อยให้เขาว่ากันไปตามกระบวนการความถูกต้องนะครับนะตัวท่านเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ควรจะวางตัวเป็นกลางแล้วก็ทำหน้าที่ประธานสภาของท่านให้ดีที่สุดดีกว่านะครับนะถ้าทำแบบนี้นะครับผมเกรงเป็นห่วงนะครับประวัติท่านมาดีๆนะครับในคราวนี้มันจะลงแบบไม่สวยนะครับย้ำอีกทีนะครับอย่าไปเสียสุนัขตอนแก่เลยครับ